สิบ หลักคิดใช้กฎแรงดึงดูด เพื่อให้เราให้อภัยตัวเองได้สักที การให้อภัยตัวเองอาจเป็นเรื่องที่ยากที่สุดในชีวิต เพราะความรู้สึกผิดและความอับอายจากความผิดพลาดในอดีต มักผูกมัดเราไว้กับคลื่นความถี่ของการถูกลงโทษ เมื่อเราไม่ให้อภัยตัวเอง เราจะส่งคลื่นความไม่คู่ควร และความต้านทานต่อความสุขออกไป ซึ่งจะดึงดูดสถานการณ์ที่จะยืนยันความเชื่อที่ว่าเราสมควรได้รับสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิต กฎแรงดึงดูด Law of Attraction สอนเราว่า ความผิดพลาดเป็นเพียงคลื่นพลังงานที่ผ่านไปแล้ว การจะปลดปล่อยตัวเองได้นั้น ต้องเริ่มต้นจากการเปลี่ยนผู้พิพากษาในหัว ให้กลายเป็นผู้สนับสนุนที่เมตตา คลิปนี้จะเผยสิบหลักคิดที่เป็นกุญแจสำคัญในการใช้กฎแรงดึงดูด เพื่อยุติวงจรการตำหนิตัวเอง และเปิดประตูสู่การให้อภัยตัวเองอย่างแท้จริง เพื่อให้คุณสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมีอิสระและเบาสบายค่ะ หนึ่ง หลักคิด การเปลี่ยนความผิดพลาดให้เป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ The Great Teacher Reframe ก่อนที่คุณจะให้อภัยตัวเองได้ คุณต้องเปลี่ยนความหมายของสิ่งที่เกิดขึ้นก่อน หลักคิดนี้คือการเปลี่ยนจากการมองความผิดพลาด เป็นคำพิพากษา ไปสู่การมองเป็นบทเรียนที่มีค่าที่สุดที่จักรวาลมอบให้เพื่อการเติบโต กลไก กฎแรงดึงดูด การตำหนิตัวเองส่งคลื่นความอับอาย ซึ่งเป็นพลังงานที่หนักอึ้ง การมองความผิดพลาดเป็นบทเรียน คือการสกัดพลังงานลบออกจากเหตุการณ์นั้น และแทนที่ด้วยคลื่นความถี่แห่งความอยากรู้อยากเห็น และการเรียนรู้ซึ่งดึงดูดความชัดเจนและปัญญาเข้ามา การปฏิบัติ เมื่อความรู้สึกผิดเกิดขึ้น จงถามตัวเองว่า บทเรียนที่สำคัญที่สุดที่ฉันได้รับจากเหตุการณ์นี้คืออะไร และความผิดพลาดนี้ทำให้ฉันเป็นคนฉลาดขึ้นและรอบคอบขึ้นได้อย่างไร จงแสดงความกตัญญูต่อบทเรียนนั้น แทนการตำหนิตัวเอง สอง หลักคิด การแยกตัวตนออกจากการกระทำ separate self from action ความยากในการให้อภัยตัวเองเกิดจากการที่เราผูกติดตัวตนเข้ากับการกระทำที่ผิดพลาด หลักคิดนี้คือการตระหนักว่าคุณค่าของคุณไม่ได้อยู่ที่การกระทำเดียวในอดีต จงแยกแยะอย่างชัดเจนว่า การกระทำนั้นอาจผิดพลาด แต่คุณในฐานะมนุษย์คนหนึ่งไม่ได้ผิดพลาด กลไกกฎแรงดึงดูด การรวมตัวตนเข้ากับการกระทำที่ไม่ดี คือการส่งคลื่นความไร้ค่าออกไปอย่างต่อเนื่อง การแยกตัวตนออกคือการดึงพลังงานความคู่ควรกลับคืนมา คุณกำลังบอกจักรวาลว่า ฉันยอมรับว่าฉันทำสิ่งผิดพลาด แต่ตัวฉันยังคงดีงามและคู่ควรกับความสุข การปฏิบัติ เมื่อรู้สึกผิด ให้กล่าวว่า ฉันให้อภัยฉันในอดีตสำหรับการกระทำนั้น ฉันได้เรียนรู้แล้ว และฉันก็ยังคงรักและยอมรับในตัวฉัน การใช้ชื่อตัวเองเป็นการสร้างระยะห่างเชิงพลังงาน สาม. หลักคิด การให้ในสิ่งที่เคยขาดไป Giving what you lack บ่อยครั้งที่เราทำผิดพลาด เพราะในขณะนั้นเราขาดความสามารถ ความรู้ หรือการสนับสนุนที่เพียงพอ หลักคิดนี้คือการเยียวยาตัวเองในวัยนั้น ด้วยการมอบสิ่งที่ขาดไปให้กับตัวเองในปัจจุบัน กลไกกฎแรงดึงดูด การจดจ่ออยู่กับความขาดแคลนในอดีต จะดึงดูดความรู้สึกเหยื่อ การมอบความเข้าใจ ความรัก หรือการให้อภัยตัวเอง คือการเปลี่ยนคลื่นความถี่จากเหยื่อ เป็นผู้เยียวยา คุณกำลังส่งคลื่นความอุดมสมบูรณ์ของความเมตตาให้กับตัวเอง การปฏิบัติ นึกถึงตัวเองในขณะที่ทำผิดพลาด จงโอบก้อนตัวเองในจินตนาการ และบอกตัวเองว่า ฉันเข้าใจว่าเธอพยายามอย่างดีที่สุดแล้ว ด้วยเครื่องมือที่มีอยู่ในตอนนั้น ฉันให้อภัยเธอและฉันรักเธอ สี่. หลักคิด การเปลี่ยนความเชื่อที่ว่าต้องถูกลงโทษ Shift the belief of punishment หลายคนเชื่อว่าการถูกลงโทษเป็นเงื่อนไขเดียวที่จะทำให้พวกเขาคู่ควรที่จะได้รับการให้อภัย หลักคิดนี้คือการปฏิเสธความเชื่อว่า ความสุขต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวด กลไกกฎแรงดึงดูด ความเชื่อในการถูกลงโทษเป็นตัวบล็อกพลังงานที่ทรงพลังที่สุด มันจะผลักไสความสุขทั้งหมดออกไป การเปลี่ยนความเชื่อนี้คือการเปิดคลื่นความถี่แห่งความเมตตาที่ไม่มีเงื่อนไข คุณกำลังบอกจักรวาลว่า ฉันเลือกที่จะรับความสุขโดยไม่ต้องถูกลงโทษอีกต่อไป การปฏิบัติ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องถูกลงโทษ ให้ถามตัวเองว่า มีทางไหนที่เราจะให้อภัยตัวเองและยอมรับความสุขได้ในเวลาเดียวกัน และลงมือทำสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้คุณมีความสุขทันที เพื่อท้าทายความเชื่อนั้น ห้า. หลักคิดการสร้างสภาวะอารมณ์แห่งความสงบที่บริสุทธิ์ Cultivating Pure Peace ความรู้สึกผิดมาพร้อมกับอารมณ์ที่รุนแรง หลักคิดนี้คือการให้ความสำคัญในการสร้างสภาวะอารมณ์ที่เป็นกลาง และสงบให้มากที่สุด เพราะการให้อภัยเกิดขึ้นได้ เมื่อความโกลาหลทางอารมณ์สงบลงแล้ว กลไกกฎแรงดึงดูด ความโกรธและความรู้สึกผิดส่งคลื่นที่รุนแรงและสับสน การสร้างความสงบคือการปรับจูนคลื่นความถี่ของคุณให้เป็นศูนย์ ซึ่งเป็นคลื่นที่เปิดโอกาสให้การเยียวยาและความรักเดินทางเข้ามา การปฏิบัติ ฝึก การหายใจเพื่อความสงบ Square Breathing หรือทำสมาธิสั้นๆ ทุกครั้งที่ความคิดตำหนิตัวเองเกิดขึ้น จงมุ่งเน้นไปที่การทำให้ร่างกายรู้สึกเบาและผ่อนคลาย เพื่อสร้างความสงบภายในที่จำเป็นต่อการให้อภัย หก. หลักคิด การใช้จินตภาพเชิงการปลดปล่อยพันธนาการ Visualization of Release หลักคิดนี้คือการใช้จินตภาพที่ชัดเจนในการปลดปล่อยความรู้สึกผิดออกจากร่างกายของคุณ โดยมองความรู้สึกนั้นเป็นวัตถุทางกายภาพที่คุณสามารถทิ้งหรือทำลายมันได้ กลไกกฎแรงดึงดูด การจินตภาพเชิงปลดปล่อย ช่วยให้จิตใต้สำนึกของคุณ ยอมรับว่าภาระนั้นจบสิ้นแล้ว และถูกปล่อยวางออกไปจากสนามพลังงานของคุณ การกระทำเชิงสัญลักษณ์นี้เป็นสัญญาณที่ทรงพลังในการเริ่มต้นกระบวนการให้อภัย การปฏิบัติ เขียนความผิดพลาดหรือความรู้สึกผิดของคุณลงบนกระดาษ จินตนาการว่ากระดาษนั้นคือก้อนพลังงานสีดำที่หนักอึ้ง จากนั้นฉีกกระดาษนั้น เผาหรือทิ้งมันลงในน้ำ พร้อมกล่าวว่า ฉันปล่อยวางความรู้สึกผิดนี้ ฉันเป็นอิสระแล้ว เจ็ด. หลักคิด การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบโดยกำเนิด Accepting innate imperfection ความคาดหวังที่จะต้องสมบูรณ์แบบ คือสาเหตุหลักของความทุกข์ และการไม่ให้อภัยตัวเอง หลักคิดนี้คือการตระหนักอย่างลึกซึ้งว่า มนุษย์ทุกคนคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สมบูรณ์แบบโดยธรรมชาติ และความผิดพลาดคือส่วนหนึ่งของประสบการณ์มนุษย์ กลไกกฎแรงดึงดูด การแสวงหาความสมบูรณ์แบบสร้างคลื่นความต้านทานต่อความเป็นจริง การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ คือการสอดคล้องกับคลื่นความถี่แห่งความจริง และความเมตตา ซึ่งดึงดูดความสงบเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างง่ายดาย การปฏิบัติจงให้คำชมเชยแก่ความไม่สมบูรณ์แบบเล็กๆ น้อยๆ ของตนเอง จงมองบาดแผลหรือข้อบกพร่อง เป็นร่องรอยของการรอดชีวิตที่ทำให้คุณมีเอกลักษณ์และแข็งแกร่งขึ้น แปด หลักคิด การเปลี่ยนโฟกัสไปที่ความรับผิดชอบเชิงบวก Shift focus to positive responsibility แทนที่จะจมอยู่กับความรับผิดชอบต่อความผิดพลาดในอดีต หลักคิดนี้คือการเปลี่ยนมารับผิดชอบต่อการสร้างสรรค์ความดีงามในปัจจุบัน เพื่อเป็นการไถ่ถอนทางพลังงาน กลไกกฎแรงดึงดูด การจมอยู่กับอดีตดึงดูดความซ้ำซ้อนของความทุกข์ การเปลี่ยนโฟกัสคือการลงทุนทางพลังงานในปัจจุบัน การที่คุณเลือกที่จะทำสิ่งดีๆ แม้เล็กน้อย คือการส่งคลื่นความถี่บวกออกไป เพื่อเป็นการชดเชยทางพลังงานต่อความผิดพลาดที่ผ่านมา การปฏิบัติ ลงมือทำการกระทำแห่งความเมตตาเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้ เช่น ช่วยเหลือคนแปลกหน้า บริจาคสิ่งของ หรือกล่าวคำขอบคุณอย่างจริงใจ โดยอุทิศการกระทำนั้นเพื่อเป็นการให้อภัยตัวเอง เก้า หลักคิด การยกย่องความก้าวหน้าแม้เพียงเล็กน้อย Celebrate incremental progress การให้อภัยตัวเองไม่ใช่เหตุการณ์เดียว แต่เป็นกระบวนการ หลักคิดนี้คือการให้รางวัลและชื่นชมตัวเองทุกครั้ง ที่คุณสามารถลดความรุนแรงของการตำหนิตัวเองลงได้ หรือทุกครั้งที่คุณสามารถอยู่กับปัจจุบันได้นานขึ้น กลไกกฎแรงดึงดูด การให้ความสำคัญกับความก้าวหน้าเล็กๆ น้อยๆ คือการสะสมคลื่นความสำเร็จและความศรัทธาในตนเอง เมื่อคุณเฉลิมฉลองให้กับความสำเร็จของการให้อภัยตัวเองแม้เพียงเล็กน้อย คุณกำลังส่งคลื่นที่ดึงดูดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่า ในการปลดปล่อยตัวเองอย่างแท้จริง การปฏิบัติ เมื่อคุณจับได้ว่าตัวเองกำลังตำหนิในใจ แต่คุณสามารถหยุดมันได้ จงกล่าวชมตัวเองทันทีว่า เยี่ยมมาก เธอสามารถหยุดเสียงวิจารณ์ได้แล้ว เธอแข็งแกร่งขึ้นแล้ว สิบ หลักคิด การประกาศเสรีภาพ Declaration of Freedom หลักคิดสุดท้ายคือการประกาศเสรีภาพและการให้อภัยตัวเองอย่างเป็นทางการด้วยถ้อยคำที่ชัดเจนและหนักแน่น การประกาศนี้เป็นการยืนยันการเปลี่ยนแปลงอัตลักษณ์ของคุณต่อจิตใต้สำนึกและต่อจักรวาล กลไกกฎแรงดึงดูด การประกาศด้วยคำพูดที่หนักแน่น คือการออกคำสั่งที่ทรงพลังที่สุด มันเป็นการยุติสัญญาสมมุติที่คุณทำกับตัวเองว่า จะต้องถูกลงโทษตลอดไป คลื่นความถี่แห่งอิสรภาพนี้จะช่วยให้คุณสามารถดึงดูดชีวิตที่เบาสบาย และเต็มไปด้วยโอกาสเข้ามา การปฏิบัติ ยืนอยู่หน้ากระจก หรืออยู่ในสถานที่ที่คุณรู้สึกปลอดภัย จงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงว่า ฉันในวันนี้ขอให้อภัยชื่อตัวเองสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ฉันได้เรียนรู้แล้ว และฉันเป็นอิสระจากความผิดพลาดนั้นแล้ว ฉันพร้อมจะก้าวต่อไปด้วยความรักในตัวเองอย่างเต็มเปี่ยม สรุป การให้อภัยคือการเลือกคลื่นความถี่ การที่คุณจะให้อภัยตัวเองได้สักที ไม่ได้อยู่ที่ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนค่ะ แต่อยู่ที่ว่าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนคลื่นความถี่ของตัวเอง จากการตำหนิไปสู่ความเมตตาหรือไม่ การฝึกฝน สิบ หลักคิดในคลิปนี้ จะช่วยให้คุณสามารถปลดปล่อยความรู้สึกผิดที่รั้งคุณไว้ และดึงดูดความสงบภายใน และความคู่ควรกลับเข้ามาในชีวิต เมื่อคุณให้อภัยตัวเองได้อย่างแท้จริงแล้ว โลกภายนอกก็จะเริ่มปฏิบัติต่อคุณด้วยความเมตตาและความรักเช่นเดียวกัน